เวลาฟ้า ready มอไซค์ก็มาตลอด วันนี้ก็เลยพามาเล่นกันที่นี่นะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันวันนี้เอ้ยไม่ใช่วันนี้ ถือว่ามีครบเนาะ อันนี้ก็จะมีแบบว่า เออ นั่นแหละ เนิน เออ แค่นี้แหละ เอาจบแค่เมื่อกี้พอ เรามาลองปั๊มแบบ เรามาลองปั๊มปั๊มกูขอโทษไหวไหมพี่ พ่อครับพ่อไหวไหมลุงลุงลุงได้ปะลุง
เรียกรถพยาบาลหน่อย
อย่าล้มอีกนะ อะไหล่รุ่นนี้หาไม่ได้แล้วนะ เซิร์ฟสเก็ตยังมีอะไหล่นะ แต่ว่าคนไม่มีอะไหล่แล้วนะคะล้มจริงๆอ่ะ เมื่อเช้าอ่ะสระผมมาจากบ้านก็พอไม่ต้องไดแล้วมาไดที่นี่เอา
ไม่ต้องรอด้วย
เดี๋ยวก็แห้ง
เออ
ไปจ้า
ไปจ้า
อุ้ยสาวสาว
เมื่อกี้ไม่มีเลยจ้า ตอนนี้มาเต็มเลยจ้า
คิ้วคิ้วเลยจ้า
เออ
นางแบบใหม่มาพ่อไม่เรียกฟ้าไปถ่ายซ้ำเลยจ้าเฟิร์นไปเฟิร์น
เอ อ
ฟ้า
ไปเรียก
พี่ฟ้าไม่ต้องซ่อมเหรอ
ฟ้า
โอ้เรียก
ฟ้าไม่ต้องซ่อมแล้วไม่ต้องซ่อมเออ
เรียกคนอื่นใหม่หมดเลยอ่ะ อ๋อ ลมมากทีมงานคุณภาพจริงๆเขาซูมเรา อ๋อผมอันนี้มันอ้ายน้องขอบคุณค่ะ ใครจะมาก็ชื่ออะไรนะ โน
โนมิเซโนมิซุกิโนมิซุเกะ
โนมิ โนมิซุเกะ โนมิซุกิไอ้โนมิ
โนโนมิซุเกะ
หนึ่งสองสามโนมิซุเกะ
โนมิซุเกะ
พักเบรกถ่าย TikTok ต่อ
เราต้องให้ใครเนี่ย
ให้ใครดีอ่ะ นี่ไงให้คนนี้ถือให้ดิ
บางทีอ่ะมันไม่ใช่ว่าร้านแคบอ่ะแล้วเราจะต้องเข้าใกล้หรือเสมอไปอ่ะดูอย่างเนี้ยอ๋อข้าวหน้านี่เขาอร่อยนะ
ได้
ฮะหน้าเครื่องจี
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ ตอนแรกก็หาว่าพี่อำอยู่ไหนวะเขาหามุมได้จ้าเขาไปอยู่ตรงนั้นเพื่อภาพที่สวยพิงค์ใช่ไหมคะช่วงนี้แบบสถานการณ์มันเครียดเลยนิดนึงค่ะ กินเหล้าดูดบุหรี่นิดนึง ล้อเล่นอันนี้เมลอนโซดา no L มันเป็นสิ่งที่ทำให้ฟ้าได้กินของอร่อยๆ โดยที่ฟ้าไม่ต้องรู้สึกผิด และเหตุผลที่ฟ้าคิดถึงฟ้ากินอร่อยมากๆ fucking miss ฟ้ากินอร่อยก็เพราะว่าทำไมเมื่อกี้กูรู้สึกว่ามันไม่มีมอไซค์เลยวะพอกูพูดนี่มากันจังเลย เวลาฟ้า ready มอไซค์ก็มาตลอด <laughs> ตอนนี้ฟ้าก็ได้ชิมทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวฟ้าจะ เอ้ยไปโทษโทษ อ่ะเดี๋ยวมาอธิบายต่อกันกับตัวฝอยทอง อย่างที่ทุกเคนทุกเคน
ทุกเคน
แล้วก็ได้ความหอมของไฟทองไฟ <laughs> ก็เป็นอะไรกับคำว่าฝอยทอง เมนูของเราวันนี้ หมูสะเต๊ะ <laughs> สเต๊ะมันแหม นี่ อุ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้งานยากแล้ว ทำไงดี แป๊บนึงนะ อุ้ย บอกแล้วระวังกล้อง <laughs> อันนี้ โอ้โห ชวาว ขณะนี้ช็อกโกแลตได้ล้นท่วมทั้งมือฟ้าแล้ว ใครที่ชื่นชอบซาลาเปาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ฟ้าแนะนำฟีนิกซ์ลาวาเลยนะคะ เป็นคาเฟ่ที่แบบว่าครบรสครบทุกรสชาติ เป็นคาเฟ่ที่ครบรสครบครบว้า อูโน่ค่าเวลา
A few minutes later.
เดี๋ยวกูปล่อยให้กูปล่อยเดี๋ยวอีดอกมันมันดึงเชงมันทำเป็นช้า อูโน่แบบจริงจังมากอะ
เฮียทุเราเฮียอะไรสามพันสี่
ก็ยังดีเมื่อกี้ถ้าไม่ทิ้งไพ่ wild card นี่โดน หลายพันนะ พักก่อนมึงพักก่อนดวงมันไอ้นี่แล้ววะ เหี้ย อุ้ย
เดี๋ยวกูจะเอาอันใหญ่กว่านี้
อุ้ย น้อง วันนี้น้องไม่ถูกกับไม้ ระวังอีตัวหลังนะมันจ้องอยู่นะ
กล้าอีตัวหลังมันต้องอยู่มึงกูรู้
โอ้พ่อถ้าพ่อนั่งตรงเดโร่นะเอาไปหมดแล้ว
เกลียดมึงว่ะ มึงอยากให้ผัวกูไปนั่งตรงแดโร่นะ
อีเลโลก็เป็น
ลานบินเลยนะมึง
โอ้ยตาย ให้คิดดูให้ดีให้คิดว่าจะหยุดฉัน
จะหยุดฉันไม่ว่าจะสูง
แค่ไหนก็ไปเถอะ ไม่ว่าที่จะสู้ เมื่อได้เข้าใจ เธอถ้าหนีต้องทำไง
จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะพาไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะ พาไป ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรักตอบอย่างนี้ได้ไง อย่าปล่อยให้หวังกัน อีกเลยสองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปแต่สองรักฉันเขารักฉัน ฝันไปหรือเธอ มันกลิ่นซอสอะไรถ่ายรูปไม่ถ่ายถ่ายในเครื่องถ่ายแบบเมื่อกี้
ซอสอะไร ซอสอะไร
คนถ่ายรูป
วิกลิ่นน้ำหอมไม่ได้เสิร์ฟ